น วันนี้มีเมนูต้มถั่วเขียวค่ะ เราต้มถั่วเขียว อาจจะเม็ดแตกไปนิดนึงค่ะทุกคน เราเผลอไปเนาะ <laughs> ต้มลืมคาวพี่น้อง แต่ก็อร่อยนะ ได้คุณค่าทางโภชนาการจ้ะทุกคน มาทางนี้ก็จะ วันนี้จะเป็นผัดกะเพราจ้ะทุกคน ใส่ลูกชิ้น ใส่หมูบดนะคะ พิเศษสุดวันนี้จะมีก้อยเห็ดขม หรือว่ายำเห็ดขมจ้ะทุกคน พ่อครูเพิ่นเอามาเนาะ นี่แหละจ้า วันนี้เมนูของเราก็จะทอดไข่ดาวก่อนอันดับแรก มีอิหยังเฮาก็สิอะแดปไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต้มถั่วเขียวอร่อยมากๆ หม้อเบ้อเร่อเลย สิกินง่ายอยู่ดอกพี่น้อง เพราะว่าเฮาต้มจนว่า อันนี้ลืมคาวแหมพี่น้อง ต้มถิ่มไว้แล้วก็ปิดฝาเนาะ มันเลยละอุ คาวเดียวหนึ่งแหม บ่ได้ต้มโดนต้มดีเด้ โอเคจ้ะพี่น้อง จวดๆ จ้า